เจริญพรเจริญธรรมญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้เวลาอันเป็นเวลามงคลแล้วล่ะเทปูน ด้านบน ปีกด้านซ้ายของมหาวิหารพุทธปรินิพพาน รวมแรงรวมพลังศรัทธาถวายแรง ไม่ได้ถวายแต่เงินนะแรงก็ถวายด้วยนะ มาร่วมทำงานกันในวันนี้นะตามภาพเลย โม่ปูน หมุนแล้ว พระมาจะประจำการแล้วนะ ครูบาไทยครูบาเจือ หลวงพ่อชุ่มบุญ เตรียมการแล้วนะส่วนครูบาโตทำบันได สีแร่ประจำหน้าโม่ซึ่งเป็นหน้าที่ของเขาแต่นานหลายปีมานี้ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาผาหนู สุรศักดิ์เติมงาม ครูบาบดินทร์ก็เริ่มยกขึ้นแล้วนะ ด้านโน้นเป็นครูบานะสุตเมธมิตรสันเทีย ไล่ไปให้เห็นตามภาพเลยหน้าโม่นั้นสีแร่นะ อยู่ใกล้สีแร่นั้น อ่าก็เป็น สังวานเมาไทยสงฆ์นะ ต่อมาครูบาเจือผาผาหนูสุรศักดิ์เติมงาม แล้วก็บาบดินทร์ สุตเมธครูบาไทยมหาไทยนะ ด้านบนบนนี้ก็มีหลายคนกำลังผูกมัดอยู่นี้ปิดรอยรั่วอยู่นี้ แม่ ลิ้นทอง แม่ หนูแดงโก้กระโทกนะแม่ก็หนูแดงโก้กระโทก แล้วอาวรจิตตวชิรานนท์ แม่ประคองเชื้อจันทึกไพฑูรย์แก้วขวัญค่า แล้วก็อ้อมฤทัยนิวธัญพร แม่ชีจิรปุญญาแม่ชีนรินทา ปราณีไม้เกี่ยวกลาง พจนาถนิมิตตุนเตียน พรรงบุษบงสมนึก สมศรีสุขนะ คุณตู่รัชดาวันรัตนศรี ชะอ้อนเมาไทยสง สำรวยมามะเริงแม่ชีคุตตะจิตตา แล้วก็ศิริรักษ์ม่วงน้อย เห็นภาพการเทปูนด้านบนนี้แล้วนะ ตามภาพเลย ทุกคนเอาจริงเอาจังมาก มองไปด้านล่างนวลต้อยสมานเพชรขันธา อันนี้น่าจะมีมาเพิ่มเติมบุญถึงเกียรติแย้มแล้วก็ดวงฤทัยขิงสันเทียนะ มาเพิ่มมาเติมเรานะ สมเกียรติกองสันเทียโอ้โหเจ็บขาก็มาเทปูนพร้อมกับแสงดาวกองสันเทีย สมเกียรติมันยืนเทปูนอยู่เฉยเลย บัญชาทองแก้วจันทร์นะบัญชามาก่อนภรรยาตามมาทีหลัง อ่า ไปด้านโน้นเลย ใครล่ะอยู่ด้านโน้น ท่านผู้ใดพ่อบุญเทบงศรีแก้วนะแม่ชีระตินทรา นะ อยู่ด้านล่างๆโน้น ทุกคนก็เริ่มแล้ว ช่วยกันเต็มที่นะ คุณโยมกนกพรเวชมณีกร นี่กมลชนกเสิร์ชมาไหม เสิร์ชมาหรือเปล่า สาธุ อ่าสาธุเสิร์ชเนี่ยทีมนี้มาแล้วนะ เออ กมลชนกก็มาแต่งสีแต่งอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็เสิร์ชก็มา ตามภาพเลยเรามาดูใกล้ๆกับการทำงานของพวกเขา การทำงานของพวกเขาที่มีความละเอียดละออ ในการทำการทำงาน เขาเริ่มเทกันแล้ว ด้านนี้เนี่ย เชิงช่างเขาอยู่ด้านนี้เขากำลังจะปิด ตัวไหนมีปัญหาก็จะปิดนี่พระธาตุจอมผาอยู่นี่ เอาสิกับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลาย จากต้องสำเร็จมีบางคนที่ยังมองไปอยู่ว่าเป็นใคร พยายามมองอยู่แต่ไม่ไม่ออกนะ แล้วค่อยว่ากันก็แล้วกันนะนะเนี่ยนี่ก็ ช่วยกันเต็มที่ เชิงช่างของเราหลวงพ่อชุ่มก็เชิงช่าง ไปเหมือนกันนะ เทไล่ออกไปเทไล่ออกไปเลยเทไล่ออกไป เทเทไล่ออกไป เทจากนี้ออกไปเทจากนี้ออกไป อย่าไปไล่ล่องไม่จำเป็นเทออกไป เดี๋ยวปูนเท่านั้นมันจะแห้งก่อนมันจะไม่ได้มันจะไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันเทจากนี้ออกไปอย่าไปเทกระจายกระจายอย่างนั้นอย่าไปเท อย่าไปเทแบบนั้นบอกใครให้เทปูนแบบนั้น อย่าไปเทแบบนั้น เทปูนอย่าไปเทแบบนั้นเทออกไปไล่ออกไปเออไม่ใช่ไปเทเป็นตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้ บอกแม่ชีอย่าไปเทอย่างนั้นไม่ได้มันไม่ได้ใช่แนวนะ เออ บอกบอกแม่ชีอย่าไปเทแบบนั้นเทปูนอย่าไปเทแบบนั้นเนี่ยนี่ไปเทแบบนี้เนี่ยถ้าเราเทไปไม่ทันมันแห้งมันก็จะเป็นคนละเนื้อ อ่าอย่าไปเทแบบนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แนวนะ อ่า อันนี้คือการงานของเราที่นี่นะอาตมาก็ ไลฟ์ไปด้วยสั่งงานไปด้วย ให้เกียรติกับผู้มาทำการทำงานนะจึง อ่า จึงพูดบอกไปด้วยสอนไปด้วยหลายอย่างหลายประการ บอกหน้าการหน้างานให้ได้ทำงานทำการกัน นะอันนี้เทออกไปเลยนะเนี่ย นั่นแหละเทออกไปให้เป็นหน้าหน้าออกไปแล้วคนปาดก็ปาดตามไปได้เลยนะ ตามภาพเลย แผนให้ดูความ งามและดอกไม้ และก็ธรรมชาติที่นี่นะ อ๋อนนบุ๋มเจริญตลาดแก้วนะ เรากำลังจะลงไปกินข้าวกันส่วนหนึ่งนะ แล้วก็ยังมีมวยรักษาเจ๊กมาดันนะไปซื้อ อ่าน้ำยากันซึม น้ำยากันซึมใส่หรือยังใส่น้ำยากันซึมหรือยัง ถามสิใส่น้ำยากันซึมไหมหรือยัง น้ำยากันซึมใส่หรือยัง ใส่หรือยังน้ำยากันซึมถามก่อน โอเคนะ เออ อาจารย์ก็เป็นห่วงว่าใส่น้ำยากันซึมหรือยังเพราะมันเป็น ด้านนี้เป็นดาดฟ้าด้วยนะ จึงต้อง ป้องกันการซึมด้วยนะ ต้องช่วยกันคิดช่วยกันดูเนี่ยเผื่อลืมกันเผลอกัน อ่า นั่นแหละคือระดับ ปานีเห็นระดับที่เขา เขาตีตะปูไว้เนาะเห็นไหม นั่นแหละคือระดับเทประมาณนั้นนะ อ่า ทุกคนทุกท่าน ทุกท่านทุกคน ถวายเรียวถวายแรงนะ มือปาดปูนเทพบุตรรสสมานเบียกัญชาจะขึ้นมาปาดปูนแล้วนะ นี่เป็นการเป็นงานของพวกเราที่ทำกันในวันนี้ เนี่ย สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนที่ เอาเรี่ยวเอาแรงมาสร้างบุญกุศลกันกุศลกันนี่นิรมนนิรมนเจ๊กจันทึกนะ คนหนึ่ง มีญาติโยมผู้หญิงคนหนึ่ง มาร่วมด้วยไม่รู้ชื่อนะ นิรนาม <laughs> เพราะเราไม่รู้ชื่อเขานะ เอาละสู้กัน ทรายหินขนมาครบแล้วปูนก็ขนมาครบแล้วนะ ถังปูนส่งกลับลงไปอยู่ตรงบริเวณนี้ พระมาธินาถพระบ้านนอกพระอยู่กับฝุ่นกับปูน ไม่ต้องมีมาดมีท่าทีอะไรมากนัก ไม่ต้องวางมาดวางอะไร อยู่ได้ทุกที่ ทำได้ทุกอย่าง มันง่ายที่จะทำแบบนี้ มันยากที่จะทำแบบนั้น <laughs> มีคนจะมาสรรเสริญให้ทำแบบโน้นแบบนี้ให้คือคือไปกว่านี้ไม่เอา อย่าไปทำ เป็นธรรมชาติธรรมดาไปชีวิต อย่าไปวางมาดวางท่าให้มันมากนักวุ่นวายนะ นี่คือการงานในวันนี้นะ สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนที่ ร่วมแรงร่วมใจกัน อันนี้เราได้เทแล้วก็คิดว่าวันนี้บริเวณนี้ก็เสร็จแน่ๆช่างภาพเราหลวยเริ่มขึ้นมาแล้วนะ หลวยเริ่มขึ้นมาแล้วนะ ตามภาพนี้เลยทุกคนถวายแรงถวายงานกัน ขอบคุณโรงทานเห็นว่ายมพร ฝากทางคุณตู่ทำโรงทานกัน แล้วก็ได้รับประทานกันตลอดสัปดาห์ทีเดียว ทำบุญบ้านแล้วไม่พอก็ยังมีโรงทานต่อเนื่องด้วย อนุโมทนากับทุกท่านสาธุกับทุกคนที่ ร่วมบุญร่วมกุศลและก็สรรสร้างคุณงามความดีร่วมกันกับอาตมาพระมาธินาถนะ อันนี้คือสิ่งที่ดีๆที่เราจะทำในวันนี้ สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนขอเจริญพร